ต่อไปข้อต่อไปข้อสี่นะคะ จงหาค่า h ทั้งหมดที่ทำให้เมทริกซ์แต่งเติมต่อไปนี้เป็นเมทริกซ์แต่งเติมของระบบสอดคล้องค่ะ เมทริกซ์แต่งเติมคืออะไร เมทริกซ์แต่งเติมคือเมทริกซ์ที่เกิดจากการรวมกันของเมทริกซ์อื่นสองเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวเท่ากันนะคะ คือจะต้องมีแถวเท่ากัน มีแถวเท่ากัน แถวเท่ากัน คือเมทริกซ์แต่งเติมมีแถวเท่ากัน และส่วนระบบสอดคล้องนะคะ ก็คือมีผลเฉลยอย่างน้อยหนึ่งชุด โอเค เรามาลองทำโจทย์ข้อนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือให้หาค่าของ h ใช่ไหมคะ หาค่าของ h อันดับแรกเลยก็ลอกโจทย์มาก่อนเลย หนึ่ง ลบสาม h ลบสอง หก แล้วก็ลบห้า ค่ะ ก็มาลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้เลขข้างล่างนี้เป็นศูนย์ ก็ใส่ข้างล่างเป็นลบสอง ข้างบนใส่สองไปเลยค่ะ คูณใน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ชี้ไปหา อาร์ สอง ก็จะได้ หนึ่ง ลบสาม h ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สอง h ลบห้า นี่จบปิด แล้วได้แค่นี้แล้วนี่เป็นเมทริกซ์ที่ได้ ศูนย์ ศูนย์ แล้วค่ะ ศูนย์ ศูนย์ แล้ว เพราะฉะนั้นจับลงมาเลย ดึงลงมาเป็น สอง h ลบห้า เท่ากับ ศูนย์ กับ h เท่า คือฉะนั้นค่า h ก็จะได้ย้ายข้างจัดรูปให้สวยงาม ห้าส่วนสอง ค่ะ คำตอบก็คือ h เท่ากับ ห้าส่วนสอง ค่ะ ข้อนี้จึงตอบ ห้าส่วนสอง